ลองดูผลนี้ก่อน เจ้าของบ้านไม่อยู่ นี่ครับ ดูดิครับ หน้าตาของ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาขึ้นต้นทุเรียนเทศนะครับ หรือทุเรียนปลาร้า เคยได้ยินไหมครับ ท่านใดที่เคยปลูกพืชชนิดนี้หรือว่ากำลังปลูกอยู่นะครับ ลอง คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ว่าท่านมีความคิดยังไงเกี่ยวกับ ผลหรือว่าสรรพคุณทางสมุนไพรของ พืชชนิดนี้นะครับ ต้นนี้อยู่ที่บ้านพี่ชายผมเองครับอยู่ที่ ตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เพาะพันธุ์มาจาก อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับนำมาปลูกเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ต้นสูงประมาณเกือบ10 เมตรแล้วครับ ออกลูกออกผลดกมากครับอยู่นี่ก็ ลูกกำลังเล็กๆอยู่ขนาดนี้ก็มีครับคล้ายผลคล้ายทุเรียนครับ แต่ว่ารสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆรับประทานแล้ว รู้สึกว่าเป็นยาระบายดีมาก แล้วก็ ใบก็มีผลสรรพคุณทางเกี่ยวกับ รักษาโรคมะเร็งในตับนะครับถ้าท่านใดลองศึกษาดูจะรู้ว่าทุเรียนเทศมีผลประโยชน์ทาง สรรพคุณทางสมุนไพรมากมาย อยู่สูงมากเลย ต้องใช้บันไดปีนขึ้นมาครับ <laughs> ดูดิครับ ลูกนี้ติดตรงนี้แก่แล้วล่ะครับ เพราะว่าตาเริ่มห่างแล้ว ส่วนลูกอื่นก็อยู่ตรงโน้น ลูกนู้นสวยงามเลย แต่ว่าอยู่ไกลมือ อยู่ไกลๆไม่ใช่ใกล้ ลูกนี้ก็ ใกล้ ลูกนี้ออกจะเหลืองๆละ โน้นอีกครับ โอ้ดกจริงๆเลยไม่หมดทุเรียนเทศหรือทุเรียนปลาร้า สรรพคุณมากมายครับ ทางยาทางสมุนไพรทั้งใบทั้งดอกทั้งต้นทั้ง อะไรต่างๆสารพัดครับกับพืชชนิดนี้มหัศจรรย์มากคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ท่านใดที่เคยลองทานหรือว่าลองชิมผลไม้ชนิดนี้แล้ว ผลเป็นไงบ้างเราลองมาเล่าสู่กันฟังดูนะครับไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจแดงๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม